สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาอธิบายถึงตัวละครตัวละครหนึ่งนะครับ โดยซีรีส์ Metal Gear เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ยาวนานถึง ยี่สิบแปด ปี แต่ละภาคนะครับมีข้อมูลที่เกี่ยวเนื่องกัน คือมีความสัมพันธ์กันอย่างหลายซับซ้อนหลายมิติด้วยกันนะครับ การที่จะเข้าใจทั้งซีรีส์เนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมีรายละเอียดมากมายที่ต้องทำความเข้าใจ โดยเฉพาะข้อมูลของตัวละคร โดยในคลิปนี้นะครับมีการอธิบายถึงตัวละครสำคัญตัวหนึ่งของซีรีส์ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกของ ไทม์ไลน์ Metal Gear คือจนถึงภาค The Phantom Pain นั่นเองนะครับ ตัวละครนั้นก็คือ Major Zero ถ้าจะให้ คือ Cipher Cipher คือ Major Zero จบ อันนี้คือแบบย่อสุดๆ ถ้าย่อรองลงมานะครับ Zero เนี่ยชื่อจริงชื่อ David O O นี่คือ โอ เอช นะครับ David O นะครับ บางคนก็เลยเรียกว่า O ชื่อจริงของเขาคือ Major Tom Major Zero ไม่ใช่ชื่อจริงนี่ ชื่อที่คนอื่นเขาเรียกอะ Major Tom Major Zero และ Cipher เขาเป็นผู้บังคับบัญชาหน่วย Fox นะครับ Fox เนี่ยที่แปลว่าหมาป่าเนี่ยย่อมาจาก Force Operation X นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มาก่อตั้งกลุ่ม The Patriots ร่วมกับ Big Boss และคนอื่นๆ ต่อมา Big Boss ก็มีปัญหากับกับ Zero ทำให้ถอนตัวออกมาและทั้งสองก็ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าพอดูไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีการแบบว่า เนื้อเรื่องมันคาบเกี่ยวกัน แล้วมันแบบว่าทบทวนแล้วทบทวนอีก เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะเข้าใจไปเรื่อยๆในทุกๆภาคของ Metal Gear นะครับ อ่ะ มาเริ่มกันดีกว่านะครับ เอ่อ ซีโร่นะครับ เกิดวันที่ สิบสอง สิงหาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ที่ประเทศอังกฤษ เขาเป็นคนอังกฤษนะครับ ในวัยหนุ่มนะครับ เขาเป็นครูฝึกหน่วยปฏิบัติการพิเศษของอังกฤษ ตัวย่อ เอส เอ เอส ร่วมกับ The Boss นะครับ The Boss จำได้นะครับ อาจารย์ของ Snake ต่อมานะครับ เขาก็ได้ทำงานให้หน่วยปฏิบัติการพิเศษของอังกฤษ เอ็ม ไอ ซิกซ์ นะฮะ ที่นี่เองที่เขาถูกเรียกว่า O O ย่อมาจาก นั่นเองนะครับ ซี ไอ เอ เนี่ย ตอนเขาเป็น ซี ไอ เอ นะครับ ก็มีภารกิจหนึ่งที่เขาลอบไปที่โซเวียต เขาไปช่วยไปช่วยครอบครัวนักวิทยาศาสตร์โซเวียตคนหนึ่ง คือทั้งครอบครัวเลยครับ แต่นักวิทยาศาสตร์คนนี้ชื่อว่านิโคไลโซโคลอฟ ตอนนั้นน่ะนิโคไลโซโคลอฟนะครับ ทรยศอเมริกา เอ้ย ทรยศโซเวียตเข้าฝ่ายอเมริกา แต่ว่าต่อมาเกิดเหตุการณ์ตึงเครียดครับ ระหว่างสองชาตินี้อเมริกากับโซเวียต เหตุการณ์นั้นคือเหตุการณ์ Cuban Missile Crisis คือมหันตภัย missile ในคิวบานะครับ ทำให้เขาเนี่ยจำใจต้องส่งนิโคไลโซโคลอฟไปให้โซเวียตตามที่โซเวียต เรียกร้อง ต่อมาไม่นานนะครับ เขาก็ได้เจอกับ The Boss อีกครั้ง แล้วก็ทั้งสองคนก็ร่วมกันก่อตั้งเอ่อก่อตั้งหน่วย Fox ที่ผมบอกเนี่ยครับ หน่วยปฏิบัติการพิเศษของ ซี ไอ เอ ตามคำสั่งของ ดี ซี ไอ ดี ซี ไอ เนี่ยคือชื่อเรียกผอ.หรือคนที่สูงสุดของ ซี ไอ เอ นะครับ ผู้อำนวยการของ ซี ไอ เอ เขาเรียก ดี ซี ไอ เข้าใจตรงกันนะครับ เป็นคำสั่งของ ดี ซี ไอ ที่ให้ก่อตั้งหน่วย Fox Zero และ The Boss ก็เลยร่วมกันก่อตั้งหน่วย Fox ขึ้นมานะครับ โดยลึกๆแล้วเนี่ย Zero คิดจะใช้หน่วย Fox เนี่ยเพื่อช่วยซูโคลอฟกลับมาอีกครั้งหนึ่ง Zero ได้พาดร.คลาร์กนะครับ ดร.คลาร์กเนี่ยหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามพาราเมดิกในภาค Snake Eater นะครับ แล้วก็โดนันโดนันเอนเดอร์สัน ชื่อรหัสของโดนันเอนเดอร์สันก็คือซิกินในภาค Snake Eater ได้ชวนทั้งสองคนเนี่ยมาเข้าหน่วย Fox ด้วย นอกจากนี้นะครับ เขายังตั้งหน่วย เอ็กซ์ โอ เอฟ เอ็กซ์ โอ เอฟ คือตัว Fox กลับด้านเนี่ย แต่ว่าตรงนี้ผมขอยังไม่พูดถึง แต่ว่าเขาเป็นคนก่อตั้ง เนี้ยจะเข้ามาถึงเหตุการณ์ภาค Snake Eater แล้วเมื่อกี้คือเป็นเหตุการณ์หรือชีวประวัติก่อนที่จะเป็นซีรีส์ Metal Gear อีกนะเออคือไม่มีในเกมนะครับ อันนี้คือเหตุการณ์ก่อนที่จะเป็นภาคแรกในไทม์ไลน์ ในภาค Snake Eater นะครับ เริ่มมาจาก Major Zero เนี่ย ตอนนั้นเขาเป็นหัวหน้าปฏิบัติการ Virtuous Mission นะเป็นปฏิบัติการชิงตัวโซโคลอฟมาจากหุบเขาเซลิโนยาร์ในเขตโซเวียตนะครับ โดยแจ็คได้รับ มอบหมายภารกิจนี้นะครับ โดยแจ็คเนี่ยได้รับชื่อรหัสว่า Naked Snake ในภารกิจนั้นเองนะครับ Snake การ Portable Ops นะครับ Zero ถูกจับ เพราะเกิดเหตุการณ์ที่หน่วย Fox เกิดการกบฏขึ้น โดยหน่วย Fox ตอนนั้นเนี่ยนำก่อกบฏผู้นำเนี่ยชื่อว่าจีนนะครับ ที่เหตุการณ์เนี้ยเกิดที่อ่าวเฮ อิโรนิโม ชื่ออ่านยากจริงเฮอิโรนิโมนะครับผม Big Boss เนี่ย เลยถูกส่งไปที่นั่นครับ เพื่อพิสูจน์ว่าการกบฏครั้งนี้ซีโร่ไม่เกี่ยว หน่วย Fox จริงๆแล้วบริสุทธิ์การกบฏครั้งนี้เป็นแค่จีนกับหน่วย Fox ใหม่เท่านั้นหน่วย Fox เก่าที่เป็น มีพาราเม เงินทุน Philosopher ทั้งหมดมาครอง โดยแผนการก็คือ จัดฉากให้จีนเนี่ย กบฏ ขโมย Metal Gear ของ ซี ไอ เอ ไปตอนนั้นน่ะ ซี ไอ เอ เริ่มพัฒนา Metal Gear แล้วนะครับ แล้วก็ขโมยไป โดยทั้งซีโร่และออกสลอตเนี่ยไม่คิดเลยว่าจีนเนี่ยจะ เลยเถิด ยิงนิวเคลียร์จาก Metal Gear จริงๆนะครับ แต่ต่อมาสุดท้ายแล้ว Big Boss ก็ร่วมมือกับรอยแคมเบลที่เจอเจอกันที่ ที่ภารกิจระหว่างภารกิจนะครับ หยุดยั้ง Metal Gear ไว้ได้ หลังภารกิจนั้นนะครับ ภาพที่ออกมาคือจีนเนี่ยเป็นกลุ่มกบฏไม่ได้เกี่ยวกับหน่วย Fox นะครับ คือไม่ได้เกี่ยวกับหน่วย Fox เก่า เป็นหน่วย Fox ใหม่ที่นำโดยจีนเนี่ยก่อกบฏ โดยหน่วย Fox เก่าที่มี Big Boss Zero เนี่ยก็ไม่มีความผิด จีน กับ Fox โดนข้อหากบฏก็เลย ถูกยุบหน่วย Fox ไป นะครับ หลังจากเหตุการณ์ภาค Portable Ops เนี่ย Big Boss ก็ได้เอกสารลับ เพื่อที่จะจัดตั้งหน่วยใหม่ เพราะว่าหน่วย Fox เนี่ยถูกยุบไปละ Big Boss เลยเลยได้เอกสารใหม่ถูก ถูกส่งมานะครับ เป็นเอกสารลับที่จะจัดตั้งหน่วยใหม่ชื่อว่าหน่วย Foxhound ช่วงที่ Metal Gear ถูกยิงในภาค Portable Ops นั้นเองนะครับ Zero และ Ocelot เนี่ยก็ส่งข่าวที่ว่า Metal Gear ยิงนิวเคลียร์ออกมาแล้วเนี่ยไปให้ ดี ซี ไอ ดี ซี ไอ ผอ ซี ไอ เอ เนี่ยครับ แล้วก็ใช้โอกาสนั้นเองอะลอบฆ่า ดี ซี ไอ ชิงกองทุน Philosopher รวมถึงรายชื่อ Philosopher ทั้งหมดมาครอง ทั้งสองนะครับ ทั้งสองคนคือ Zero และ Ocelot เนี่ยต้องการใช้เงินและรายชื่อเนี่ยไปทำลายกลุ่มอำนาจ Philosopher และจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาใหม่ชื่อว่า The Patriot Patriot นะครับ จริงๆแล้ว Patriot แปลว่าคนกลุ่มคนคนรักชาตินะครับ แต่ว่าขอเรียกว่า The Patriot ละกัน ตรงนี้คือเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในท้ายภาค Portable Ops นะครับ ไปดูเหตุการณ์นี้ได้นะครับ ตอนที่ลอบฆ่า ดี ซี ไอ กลุ่ม Patriot นะครับ ก่อตั้งต่อมาหลังจากนั้น โดย Major Zero เป็นผู้ก่อตั้ง คนแรกที่เขาชวนเข้ากลุ่มก็คือ Ocelot นะครับ โดยวิธีการโน้มน้าวจิตใจ Ocelot ก็คือ Zero เอาโครงการ Genome Genome คือโครงการทหารโคลนนิ่งนะครับ เอาทหารที่เก่งๆ มาโคลน กลุ่ม The Patriots ก็มี หก คนคือ Zero Big Boss Skin Paramedic Ocelot และต่อมา Snake ก็ไปชวนอีวามาด้วยนะครับ ต่อมา Snake ได้ไปชวนอีวาโดยการไปช่วยอีวามาจาก โดยวิธีการเนี่ยก็ใช้ Big Boss เนี่ยเป็นวีรบุรุษครับ สร้างภาพขึ้นมาให้ Big Boss เนี่ยเป็นวีรบุรุษเป็นต้นแบบ ซีโร่เริ่มแพร่ข่าวเรื่องราวของ Big Boss ไปครับ โดยข่าวที่ แพร่ออกไปเนี่ยสร้างภาพออกไปเนี่ยมีทั้งที่จริงแล้วก็เวอร์ครับไม่จริงก็มี ตรงนี้เองอะที่ทำให้ Big Boss เริ่มไม่พอใจ เบื่อหน่ายกับการที่เขาต้องเป็นหุ่นเชิดต้องสร้างภาพ และการกระหายอำนาจของซีโร่ ซีโร่ก็เริ่มที่จะ ไม่พอใจนะครับ กระหายอำนาจไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มีอยู่ช่วงหนึ่งครับ Big Boss ทำภารกิจในเวียดนาม เขาบาดเจ็บสาหัสกลับมาถึงขั้นที่จะนอนโคม่าเลยทีเดียว ในช่วงนี้เองซีโร่นะครับกลัวที่จะสูญเสีย Big Boss ผู้เป็นวีรบุรุษเป็นไอดอลเป็นเป็นสิ่งที่เขาสร้างภาพเสมือนเป็นผู้ปลดปล่อยของโลกเนี่ย กลัวจะสูญเสีย Big Boss ไปซีโร่จึงให้ดรคลาร์กครับดรคลาร์กก็คือ Paramedic นั่นเองนะครับชื่อจริงของ Paramedic เริ่มโครงการ Les Enfants Terribles ย่อมาจากเออไม่ใช่ย่อมาจากเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับที่ที่แปลเป็นภาษาอังกฤษว่า The Terrible Children คือเด็กๆที่หาที่ เด็กๆถ้าแปลตรงตัวคือเด็กๆที่มีปัญหาเด็กๆที่เป็นภัยเด็กๆที่เป็นหายนะ Terrible แปลว่ามี แปลว่าไม่ดีแปลว่าทำหายนะอะไรเงี้ย Children แปลว่าเด็กๆเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ ผ่านไปเก้าเดือนครับอุ้มท้องเก้าเดือนเด็กที่ เกิดจากการโคลนนิ่งก็คลอดออกมาเป็นฝาแฝดนะครับ ฝาแฝดสองคนนี้นะครับเกิดจากการโคลนนิ่ง ดี เอ็น เอ ของ Snake Big Boss และ Naked Snake ดังนั้นฝาแฝดเนี่ยฝาแฝดภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า twin นะครับ เป็นฝาแฝดที่มาจาก Snake ก็เลย เรียกว่า Twin Snakes นะครับ เป็นฝาแฝดจาก Snake Twin Snakes Snake แฝดอะไรงูแฝดอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าแปลตรงตัว แฝดคนแรกนะครับ ชื่อว่า Eli E L I นะครับ Eli แฝดคนแรกเนี่ยมียีนเด่นของ Big Boss นะครับ คือเด่นทุกๆด้านนะครับ Eli ต่อมานะครับเขาได้ฉายาว่า Liquid ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับ ฝาแฝดอีกคนหนึ่งได้ยีนด้อยของ Big Boss มา คนเนี้ยต่อมาชื่อว่า Solid นะครับ โดยชื่อจริงของแฝดคนหลังที่ได้ยีนด้อยเนี่ยคือเดวิด อีไลกับเดวิดนั่นเองนะครับ ชื่อว่า Solid และ Liquid ซึ่งตรงเนี้ยผมยังไม่พูดถึงรายละเอียดเผื่อว่าแฟนๆ หรือท่านที่ไม่ได้แบบรู้จักหรือว่าเล่น Metal Gear ภาคอื่นๆเนี่ย จะได้ไม่ต้อง spoil นะครับ เอาเป็นว่ารู้แค่ตรงนี้ก็พอ แต่ว่าถ้าเป็นแฟนๆ Metal Gear ที่เล่นภาคอื่นๆมาเนี่ยก็จะรู้ทันทีว่า Solid และ Liquid คือใคร เอาเป็นว่ามีคนที่ cloning เอ่อ cloning จาก Big Boss เกิดออกมาสองคนแล้วตอนนี้นะครับ พอ Big Boss รู้เรื่องนี้แล้วเนี่ยก็โกรธมากนะครับ ออกจากกลุ่ม Patriot ทิ้งทั้งสหรัฐ แล้วก็ทิ้งทั้งหน่วย Foxhound ที่ตั้งขึ้นมาทีหลังเนี่ยทิ้งไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ภายหลัง โคลนนิ่งคนที่สามก็คลอดออกมาคือก็มาถึงภาคเหตุการณ์ Peace Walker นะครับ Big Boss แล้วก็ Miller เนี่ยก่อตั้งกองทหารรับจ้างตอนหลังจากที่ Snake ออกมาจากทุกสิ่งทุกอย่างเขาไม่ขึ้นต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับ Big Boss กับ Miller ก็มาก่อตั้งกองกำลังรับจ้างที่ไม่ขึ้นต่อประเทศใด นั่นก็คือ จะ หักหลัง โดยสกาเฟสวางแผนมาหลายปีนะครับที่จะแว้งกัดหักหลังซีโร่สกาเฟสต้องการที่จะตั้งตนเป็นอิสระไม่ขึ้นตนต่อใครแม้กระทั่งซีโร่พูดง่ายๆว่าจะ จัดการซีโร่เพื่อที่จะเป็นใหญ่แต่ตัวซีโร่เองนะครับ ซ่อนตัวเอง สั่งงานสั่งการสั่งออกคำสั่งผ่านวิทยุคลื่นวิทยุลับมาตั้งแต่โครงการโคลนนิ่งละ ก็คือไม่มีใครรู้ว่าไซเฟอร์อยู่ไหน ไม่รู้ว่าซีโร่อยู่ไหนนะครับสกาเฟสเนี่ยออกตามล่าซีโร่ไม่เจอสักทีครับจนกระทั่งรู้ว่าพาสเนี่ยยังไม่ตาย พาสเนี่ยยังรอดชีวิตจากเหตุการณ์พีซวอล์กเกอร์นะครับยังไม่ตายสกาเฟสจึงจับพาสมาสอบสวนข้อมูลครับว่าซีโร่อยู่ไหน เพราะพาสเนี่ยเป็นสายลับคนเดียวที่เคยเจอหน้าซีโร่คือเคยเจอซีโร่ตัวต่อตัวไม่ได้ติดต่อทางวิทยุ พอ สอบสวนแล้วนะครับสกาเฟสก็ได้ข้อมูลสกาเฟสก็วางแผนและบุกถล่มกองกำลัง เอ็ม เอฟ เอฟ ของ Snake จน Mother Base ล่มสลายนั่นคือเหตุการณ์ท้ายภาค Ground Zero หลังจากนั้นนะครับ เรื่องราวของไซเฟอร์ก็ต้องติดตามกันต่อไปในภาค The Phantom Pain ไม่มีคือ คือตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าสกาเฟสรู้ตัว รู้ที่อยู่ของซีโร่และจัดการกับซีโร่หรือยังหรือยังไงมันอยู่ในภาค Phantom Pain เหตุการณ์หรือคำตอบอยู่ในภาค Phantom Pain สกาเฟส เขา กำลังจะทำอะไรเนี่ยเราเห็นอยู่ละในภาค Phantom Pain ที่ผม cast ไปบางส่วนคือเขาเป็นแบบ คือหน่วยปฏิบัติการพิเศษ เอ็กซ์ โอ เอฟ เนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่มีพลัง มหาศาลมากและไซเฟอร์ตอนนี้นอกจากเป็นชื่อที่ ใช้เรียกซีโร่คนเดียวเนี่ย เป็น ชื่อที่ใช้เรียกทั้งองค์กรเลยก็ได้องค์กรไซเฟอร์เลยก็ได้เพราะว่ามันเป็นองค์กรที่ อำนาจเนี่ยมหาศาล คือเป็นองค์กรที่ตอนนี้ จริงอยู่ ไซเฟอร์ เป็นองค์กรที่มีซีโร่เป็นผู้นำมี เอ็กซ์ โอ เอฟ ที่นำโดย Skullface เนี่ย เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษอยู่ข้างใน แต่ตอนนี้หน่วย เอ็กซ์ โอ เอฟ ของ Skullface ต้องการจะครอบงำทั้งองค์กร ดังนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยการเรียกว่าไซเฟอร์จะเรียกว่าองค์กรทั้งองค์กรนี้เลยก็ได้ในภาค Phantom Pain นะครับ หวังว่าอธิบายมายืดเยื้อทั้งหมดเนี่ยมันคงจะทำให้หลายท่านเริ่มที่จะเคลียร์เริ่มที่จะเข้าใจเหตุการณ์ความเป็นมาเป็นไปของ ภาค Phantom Pain รวมถึงเรื่องย่อในหลายๆภาคที่ผมพูดมา รวมถึง ข้อมูลตัวละครของ Zero หรือว่า Cipher ต่อไปในภาค Phantom Pain ถ้าเกิดอะไรที่พูดถึง Cipher จบที่ตรงนี้นะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็ติชมกันได้ สวัสดีครับ